สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิกมาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราก็มาติดตามภาพได้กันก่อนนะครับ เป็นภาพแผนที่อากาศตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังปานกลางเนี่ยก็ได้พัดปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยของเฮานะครับ ประกอบกับมีลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ปกคลุมแถวบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนแล้วก็แถวประเทศจีนตอนใต้นะครับก็ทำให้ลักษณะของภาคเหนือเฮาเนี่ยก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ รวมถึงมีลักษณะของฝนตกหนักถึงหนักมากได้บางแห่งนะครับ ในส่วนของรายละเอียดภาคเหนือตอนบนนะครับ วันนี้เนี่ยมีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้นะครับ ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงไฮ้ พะเยา และก็จังหวัดน่านนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ถึง สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพุธนะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะครับ วันนี้เองมีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละหกสิบของพื้นที่รวมถึงมีลักษณะของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ส่วน อยู่บริเวณจังหวัดตากนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพุธนะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ ในวันนี้เองนะครับ ภาคเหนือของเราเนี่ยก็ยังคงมีฝนหนักถึงหนักมากต่อเนื่องอยู่นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ระวังในส่วนของฝนตกหนักฝนตกสะสม ซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าน้ำป่าไหลหลากได้นะครับส่วนของปริมาณฝนโดยรวมนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ อย่างไรก็ขอให้ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศในระยะนี้ไว้เตยนะครับ หากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ โทรมาสอบถามได้ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ก็โทรมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน